สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาซัดณัฐวุฒิผู้กล้าหาญทางจริยธรรมหรือนักการเมืองจอมกะล่อน แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ นายสมยศพฤกษาเกษมสุขซึ่งเป็นแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย สมยศได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ โดยมีเนื้อหาบอกว่า เส้นแบ่งระหว่างคนกะล่อนกับจริยธรรมนักการเมือง เมื่อณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จริงๆก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบประการใดต่อการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้หรอกครับ ไม่ได้มีผลต่อความรับผิดชอบทางจริยธรรมอะไรเลยสำหรับณัฐวุฒิ เพราะว่าณัฐวุฒิเนี่ยไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจากการถูกตัดสิทธิ์นะครับ ส่วนครอบครัวเพื่อไทยก็จัดตั้งขึ้นมาเพียงเพื่อการโฆษณาหาเสียงแล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายเท่านั้นแหละครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็หมดหน้าที่อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยยังไงซะตำแหน่งผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็ต้องหมดบทบาทไปในที่สุดนะครับ การที่ณัฐวุฒิประกาศยุติบทบาทในตำแหน่งครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย มันจึงเป็นบันไดลงที่สวยงามตรงเส้นแบ่งระหว่างคำว่านักการเมืองผู้กล้าหาญทางจริยธรรมกับคำว่านักการเมืองจอมกะล่อนนะครับ